นิจจัง มเตียง มา นาสัจจ กายเกิดกรรมพินพัง ยัง ความ ต้านพระครูคัมภีร์พัฒโนไทย ตนบุญกว้าง ยังบ่อยู่เคินข้าง หนาว จนเทวบุตรเทพาย ได้โปรด ส่องหู และเล็งหา น้ำดวงวิญญาณ ไต่ เต้า สู่สวรรค์ วิมาน บน เป็นเทวบุตรตน เอก เสพสร้าง เสวยผล หมดห่วงกังวล นะ ตั้ง เจ้า สานุสิทธิ์ ศรัทธาหนุ่มเฒ่า จักเติมตาน โจ ตุกโศกไม่ หือได้มาลายทายทอง เสวยสุขถาวรเมืองอมรเมฆฟ้า สานุสิทธาตุข้าขอขมา แม้นได้ ปมา ตะด้วยกาย และวาจา มโน ทวาลาพิทวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณ ตันพระครูคัมภีร์พัฒโนไทยตันเจ้า โอดโต โอดโพดคุณนา ขอนิมนต์ เคลื่อนคายย้ายไปสู่ ผาสาทแก้วหนองามตา ที่ลูกศิษย์ และศรัทธาปากัน แต่งสร้าง ตานฮือเป็นญาณเล่มกว้างสู่นิรปาน แม้น ปารมี ไป แก่กา ได้ ว่ายน้ามาเกิด ยังโลกสงสาร ขอนิมนต์ ดวงวิญญาณมาเกิดศพปาบแห่งห้อง มาเป็นเจ้าปีและนายน้องสองเศษปา รมีธรรม ขอท่านพระครู จุงได้โปรดจดจำ มูล ศรัทธา จะปฏิบัติตามกรรมท่าน เจ้า สานุศิษย์ศรัทธานิเล่าจักโยกรรม ศาสนา หมู่ท่านเจ้า บ่ท่าห่วงหาอะไร วิหารและศาลา พี่น้องศรัทธา จักช่วยกัน เติมตุม สีบุญเรืองอารามควงคุ้มฮืออยู่โน ใน จักช่วยกันดูแล องค์เน้นเห็นเจ้าเหมือนครูบายังอยู่ นอ ใน ขอพระครู ท่านเจ้าอย่าได้ ห่วงหา จุงปงวางใจ ดัง นั้น ศรัทธาวัดศรีบุญเรืองที่นี้นั้นจักสมานสา มัคคี ขอพระคุณ ท่านเจ้า จงมาโมทนา ผลบุญใส่ สี อยู่สุขสบายดีปุณเวจี เอาไม้ ตั้นพระโค ผู้ไทยนิสัย นั่งไกล อริยเมตไตรโนองค์ คำ ฮือได้ ป่าวาง จากเวรและซ้อนกรรม ตามบารมีธรรมที่กระทำมาหลายปี ดังนั้น ได้เสวยสุขนั้นคือพระนิพพาน เตินหังวันตามิศิลาสาขมาทเมพันเตสา ธุสาธุองกาสะพันเต ข้าแต่สลีลาลังและจิตตะดวงวิญญาณของ ท่านพระครูคัมภีร์พัฒโนไทยท่านพระครูไทยคัมภีรันโตอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง บัดนี้นาถึงโอกาสพิเศษมาถึงด้วยจิตคำเมืองบ่หูแล้วพระวัดตันเจ้า ได้กล้ากล้านแกล้วไปจากอาวาสกูแก้วนอสันหาน สิบุญเรืองฐานันตรวิเศษกิลางนคร ไปตามความจริงแห่งโลกเป็นตีเศร้าโศกเสมอกัน บัดนี้นา ศิษยานุศิษย์ศรัทธานอตั้งลายจิงปากันสนงคงควายตกแต่งดานยังมัทุบุภาลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนแม่จำเนียนไว้เนื้อขันธรรมเนตรน้อมนิ้วเนตรปัจจขอสมมา ยัง สรีระร่างและสังขารจิตตะดวงวิญญาณแห่งตั้นเจ้า ก็ขอ ต้านเจ้าอย่าได้หวังหาอะไร ยังเสนาสนะสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างตั้งวิหารศาลาบาทและกุฏิสงฆ์ตั้งประดาของปลูกลูกไม้ตั้งมวลจุงละไว้เป็นสถานคนตั้งหลังจากได้ปากันช่วยตกแต่งสร้างพอยาวไป ขอ ท่านเจ้า อย่าได้ห่วงหาอะไรสิทธิโยมศรัทธาตั้ง หลาย อยากได้ช่วยกันพอวัดวา อารามดังตั้นเจ้ามันยังอยู่ก็ขอ เอาบุญนี้เตรียมกรรมจินตาดวงวิญญาณแห่งตั้นเจ้าได้ไปเสวยสวรรค์จันฟ้าทิพวิมานไปบนเตียงแต่ดี เลย นั่นแหละนะ อัน เจิญสรีระล่าง ตั้นเจ้าสามณะ ตั้นพระครู คัมภีร์พัฒโนไทย ไต เต้า สู่สวรรค์วิมาน บน ขอจุงได้ ไหล เลื่อนเข้า สู่ห้อง นอสุสาน เสวยสัมปติฟัน ข้ามสงสารยากไล สู่ห้อง นิพพาน เติน ธูปเทียนดอกไม้ นบขับไหวบูชา น้อมคารวะขมาโตสาแต่ดวงวิญญาณท่านพระครูคัมภีร์พัฒโนไทยท่านเจ้า หากได้ผิดผวนขบวนแบบเบา จีมโนในล่วงแล้ว จุงอดโตสาขมากลัดแล้วฮือหายจากเผ่าผู้คิงคน ความดีนอกนั้นอันเป็นกุศล ขอฮือบันดลปกสาห่มเก้า ส่วนบุญใดๆที่ตั้นเจ้าสมณะศรัทธา คณะสงฆ์อำเภอสบปราบ คณะสงฆ์อันประกอบด้วยพระครูบาเจ้าเกม พระครูบาเกียรติยศพระมปัญโย และพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรวัดศรีบุญเรือง คณะศรัทธาวัดศรีบุญเรืองจุผู้นายคน ได้กระทำมา บ่ละหลายปีขวบเข้าผ่านมา ขอบุญเยื่องนั้นตามตยหักษา รอดเด่นเตวาเต วโลกห้องเต วโลกห้อง วันตา มิพันเตสัพพังอปาราทังคามาทาเมพันเต มยากาตังปุญ
ญัง
สามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญัง
ไมหังตา
ตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามาทาเม
พันเต
มยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญ
ญังไม
หังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเต นำเอาขันเข้าตอกดอกไม้ ขมิ้นส้มปล่อยเข้าไปเกมที่ปราสาทหลวงพ่อนะครับเนอ ขอหลวงพ่อท่านพระครูคัมภีร์พัฒโนไทย ได้ปงวัดปงวา สถานอันตี้ได้พอกอยดีคือเหล่าบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาจะได้พอกอยในเบื้องหน้า และก็ขอนิมนต์หลวงพ่อได้เอาบุญกินบุญตานได้ กระทำปั๊มเป่งเปียนเมื่อยามเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ถึงการมรณภาพ ได้ไปสถิตเสถียรอยู่ในจันฟ้าทิพวิมานไปบนตามบุญสมปานแห่งหลวงพ่อนะครับ ท่านครูบาได้ความขันเพื่อหลวงพ่อปงวัดปงวาเป็นที่เรียบร้อย สัพพังอปาราทังคัมมาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินา
มาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังบุญญังสามินา อนุโมทิตาปัง มินากาตังบุญญังไมหังกาตาปังสาธ
ตังปุญญังไมหังทาต ปังสา ธุ
ุ
สา
สาธุอนุโม
ธุอ นุโมทา
ทา มิ
บัดนี้การสมาคารวะสรีระร่างสังขารเป็น